โอเคนะครับผมก็ขอกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่อง duscore ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านและการมาเยือนของเซบีย่าเวลาตี 3ของคืนนี้ด้วยนะครับผมมาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมอาร์เซนอลยิงไปทั้งหมด 10 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 1 คะแนนรวมทั้งหมด 6 ครับส่วนฝั่งทางเซบีย่ายิงไปทั้งหมด 8 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 3 คะแนนรวมทั้งหมด 2 ครับราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะราคาต่อรองอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับผมส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 78% นะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 51% ทีมเยือนมีอยู่ 45% วันนี้สูตรให้ต่างกัน 6% นะแต่ว่าสูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะวันนี้อาร์เซนอลเป็นต่อนะครับผมใครที่อยากจะตามให้ตามกับฝั่งทางอาร์เซนอลได้เลยวันนี้แนะนำไปสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยนะครับวันนี้มีโอกาสสกอร์สูงถึง 78% เลยนะครับผมวันนี้ฟันธงนะครับคิดว่าสกอร์คู่นี้จะจบเท่าไหร่ลองทายกันเข้ามาดูนะครับผมใครที่ทายถูกรับโปรแกรมไปใช้งานฟรีนะครับว่าเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิน 2 ลูกนะครับผมลองทายเข้ามาดูนะรับโปรแกรมไปใช้งานฟรีๆนะครับผมใครที่อยากจะรับสูตรไปใช้งานนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมนรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.